จริงๆแล้วในการพัฒนานะครับ ความเป็นครูให้กับนิสิตของเราเนี่ยของราชภัฏทั้งหมด 38 แห่งนะครับ เราก็ได้ วางแนวทางในการผลิตครูนะครับ ชื่อว่า PTRU Model ซึ่งทางคณาจารย์แล้วก็
ต้องสอนแค่ชั่วโมงสองชั่วโมงไม่ต้องมอบหมายงาน แต่ถามวิทยากรไหม วันนี้กิจกรรมเนี่ย จะสอดคล้องกับ PTRU Model นะซึ่งราชภัฏทั่วประเทศใช้จะมี 17 สมรรถนะ แต่ที่เน้นมากวันนี้ตัวสำคัญที่สุดเรื่องของจิตวิญญาณแห่งความเป็นครู ก็จะมีกิจกรรมประเภท ที่เกี่ยวข้องกับจิตใจ ก็คือเรื่องของการฟังความรู้สึกความต้องการของผู้เรียนนะแล้วก็สร้างผู้เรียนให้ตั้งใจเรียนนั่นคือที่ปรารถนา แต่ ครูนี่ปกติเขาก็มีจิตวิญญาณอยู่แล้วเป็น 100% ที่จะเลือกเรียน เลือกที่จะมาเป็นครู แต่วันนี้มาคล้ายๆมากระตุ้นกันอีกรอบหนึ่งโดยใช้ เพลงบ้าง โดยใช้กิจกรรมวิดีทัศน์ครูต้นแบบต่างๆ บ้าง แล้วก็มีกิจกรรมการฟัง แล้วก็มีสร้างแรงบันดาลใจกันบ้าง เพราะฉะนั้นความคาดหวังของคุณครูคือ คุณครูมีจิตใจที่มุ่งมั่นทุ่มเทเพื่องานเพื่ออาชีพ เพื่อพัฒนาให้คนรุ่นหลังอยู่ในสังคมอย่างมีความสุข แล้วก็สามารถช่วยสร้างนักศึกษาครู จากราชภัฏสงขลาให้มีคุณภาพ ให้มีจิตใจที่เป็นครู เช่นเดียวกับคุณครูที่โรงเรียนเช่นเดียวกัน นี่คือความหมายว่าเป็นเครือข่ายกัน และร่วมสร้างสรรค์ครูที่มีคุณภาพ ครูที่มีจิตวิญญาณ ครูที่ทุ่มเทเพื่อประเทศ ชาติของเรา นวัตกรรมศึกษาอย่าเข้าข้ามเรื่องนวัตกรรม
ครับผมสำหรับวันนี้นะครับรู้สึกว่ายินดีและก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่เป็นตัวแทนของโรงเรียนนะครับในนามของผู้ประสานงานนะครับวันนี้เข้าร่วมการอบรมนะครับซึ่งเป็นการอบรมของโมเดลนะครับของสถาบันราชภัฏทั้ง 38 แห่งนะครับรู้สึกว่า ได้รับโอกาสอย่างยิ่งนะครับที่ได้เรียนรู้โมเดลใหม่นะครับจากทุกท่านวิทยากรที่มีความสามารถนะครับแล้วก็เราจะนำในส่วนของที่ได้อบรมในวันนี้นะครับไปปรับใช้ในการพัฒนาลูกศิษย์ของเรานะครับซึ่งเป็นกำลังหลักและเป็นทรัพยากรของประเทศในอนาคตข้างหน้านะครับ